สวัสดีค่ะพี่น้องคะตอนนี้ยายตุ๋ยมาอยู่ที่แฟลต อันนี้คือแฟลตที่เขาย้ายออกไปนะคะ ช่างเขาก็กำลัง จะมาซ่อมแซมนะคะตอนนี้ก็คือ ในช่วงที่กำลังทาสีอยู่นะคะนี่มาถ่ายตอนที่ช่างเขากลับบ้านนะคะ ไม่มีใครอยู่ อันนี้คือ ห้องเก็บของนะคะอันนี้ห้องเก็บของ เฟอร์นิเจอร์อะไรทุกอย่าง ช่างเก็บทิ้งหมดเหลือไม่กี่อย่างยายตุ๋ยต้องซื้อใหม่หมดเลยอันนี้ก็จะเป็น hallway นะคะเป็นทางเดินเดินเข้าไปเนาะ มีสองห้องนอนนะคะ เป็นแฟลตที่มีสองห้องนอนอันนี้ก็คือห้องนอนใหญ่นะคะเป็นห้องนอนใหญ่ อันนี้จะมีของที่ เอ่อคนที่เขาย้ายออกไปเขายัง เขายังเก็บไปไม่หมดก็ยังมีบางอย่างที่เขาจะมาเอาพรุ่งนี้นะคะ อันนี้ทาสีไป ยังยังต้องทาอีกรอบหนึ่งเห็นเขาบอกเนาะ เอออันนี้ห้องนี้ยัง มีไอ้นี่อยู่ยังเหลือตู้เสื้อผ้าอยู่อันนึง ช่างไม่เก็บทิ้ง <laughs> ช่างไม่เก็บทิ้งนะคะแล้วก็มีโต๊ะหัวเตียง ยังเหลือโต๊ะหัวเตียง เหลือทั้งสองอันหรือเปล่าเนี่ยโต๊ะหัวเตียงอ่ะ โต๊ะหัวเตียงอีกอันนึงหายไปไหนอะ ทำไมมีอันเดียว อันนี้นะคะยัง ต้องซื้อเตียงนะคะยายตุ๋ยต้องมาหาซื้อเตียง แล้วก็ อีกหลายอย่างพรมก็ยังไม่ได้ใส่นะคะ ต้องใส่พรม รื้อพรมออกหมดเปลี่ยนหมด เปลี่ยนใหม่หมดเลย อันนี้เขาทาสีให้ใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ ห้องนอนเล็กเนี่ยยายตุ๋ยก็ต้องซื้อเตียงมาอีกแต่บางคนเขาก็ไม่เอาเตียงนะคะเขาจะเอาทำเป็น ทำเป็นห้องทำงานเขาอะเนาะบางคนเขาก็ไม่เอาแต่ยายตุ๋ยก็จะใส่เอาไว้นะคะ ก็เหลือพรม ห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำก็ ห้องน้ำนี่ยายตุ๋ยก็จะไป เอ่อเปลี่ยนใหม่หมดเลยนี่เห็นไหมสกปรกนี่ช่างเขา คนเก่าไม่ได้ดูแลอะไรเลยพี่น้องดู เปลี่ยนใหม่หมดเลยซิงก์ก็จะเปลี่ยนใหม่ชักโครกก็จะเปลี่ยนใหม่เพดาน เพดานก็จะเอาออกใหม่ทำใหม่แล้วก็ผนัง ผนังนี่ก็จะเป็น ลามิเนตนะคะจะเอาเป็นแผ่นลามิเนตมาใส่ พื้นก็จะเอาเป็นพวกพื้นเป็นไม้ไม้เทียมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นห้องดูสิของเต็มไปหมดเลย อันนี้เขาเอา เพดานลงนะคะ เพดานลงแล้วเขาก็จะใส่เพดานใหม่เนี่ยเห็นไหมแล้วก็เอ่อ insulation นะคะพวก ใยสังเคราะห์ เขาก็จะโอ้ยตัวเอา กลิ่นสีนะพี่น้อง เนี่ยเขาก็จะเอาออกแล้วก็จะเอาของใหม่มาใส่ อันนี้ก็จะเป็นของของคน ที่เขาย้ายออกไปเขาบอกว่าเขาจะมาเอาพรุ่งนี้ เนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย จริงๆแล้วเขาต้องมาใส่เพดานก่อน แต่ ช่างใส่เพดานยังไม่มาคนทาสีก็เลยรอไม่ได้ก็เลย ทาไปก่อน ทาสีไปก่อนยังไม่ใส่ยังไม่ใส่เพดานเลยเดี๋ยวถ้าสีเปื้อนยายตุ๋ยก็ให้เขาทาให้ใหม่ ต้องมาทาใหม่อีก ไอ้นี่อะไรเนี่ย ทำไมเป็นอย่างนี้ นี่พรม เดี๋ยวยายตุ๋ยจะต้องมาขูดไอ้นี่ออกใหม่เขาดึงออกแต่ เขายังไม่ได้เคลียร์ไม่ได้ขูดไอ้นี่ออกให้ยายตุ๋ยต้องมาขูดออกอีกพี่น้องจ๋าเนี่ย ขูดออกให้มันเหลือแต่ปูน โอ้ยหายใจไม่ออกแล้วพี่น้องยายตุ๋ย แล้วครัว ในครัวนี่ยายตุ๋ยก็จะให้เขาทำไอ้นี่ใหม่พื้นก็จะเป็นก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลย ชัดไอ แล้วก็เตาอบเนี่ยยายตุ๋ยคิดว่าจะเปลี่ยนใหม่นะเตาอบ แล้วก็ไอ เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ยายตุ๋ยจะเปลี่ยนเป็นสีดำ แล้วก็ตรงกระเบื้องนี้ก็จะเป็น เอ่อจะเป็นพวกลามิเนตนะกับแผ่นลามิเนต เอากระเบื้องเก่าออก แล้วก็จะใส่ตู้เย็นมีตู้เย็นตรงนี้ โอ้ยยายตุ๋ยปิดจมูกพี่น้องหายใจไม่ออกโทษที โอ้นี่ยายตุ๋ยต้องมาเคลียร์อีกเยอะแยะมากมายเลยพี่น้องจ๊ะ คือคนที่เขาย้ายออกไปอ่ะ ย้ายออกไปโดยที่ไม่เคลียร์อะไรให้ยายตุ๋ยเลยพี่น้อง คือเขาไม่ต้องเขาไม่ไม่ถามเอาแม้แต่เงินค่าประกันก็ไม่เป็นไรเพราะยายตุ๋ยคิดว่า ยังไงก็ คิดว่าถ้าเขาไม่ออกก็จะพยายามที่จะให้เขาออกอยู่แล้วก็เลยเออ ไปก็ไม่เป็นไรก็ไปไป ไม่เป็นไร หายใจไม่ออกพี่น้องจ๋า ต้องซื้อของใส่อีกเยอะแยะมากมายห้องเก็บของมีอยู่สองห้องนะคะนี่อีกห้องหนึ่ง นี่ห้องนี้ ห้องนี้เป็นห้องเล็กห้องเก็บของสองห้อง ห้องนอนสองห้อง ทางเดินก็กว้างห้องรับแขกห้องรับแขกก็ห้องใหญ่นะคะ นี่ห้องรับแขกกว้างอยู่นะ นี่ ห้องรับแขก ห้อง living room กว้างเลยนะคะ แฟลตยายตุ๋ยนี่สะดวกสบายมากเลยพี่น้องเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นป้ายรถเมล์ไหมตรงหน้าต่างน่ะป้ายรถเมล์นะคะเดินออกไป นาทีสองนาทีก็ถึงป้ายรถเมล์แล้ว คือ สะดวกสบายมากคนที่พักอยู่แถวนี้ วันนี้ช่างเขา ทำหลังคา เขาโทรไปบอกยายตุ๋ยว่าเขาทำหลังคาเสร็จยายตุ๋ยก็เลย มาดูแต่ไม่ทันเขาเขากลับก่อนเพราะยายตุ๋ยก็มัวแต่รอพ่อใหญ่ รอ หมอมาหาพ่อใหญ่ ปิดไฟก่อนพี่น้องจ๋ายายตุ๋ยออกไปแล้วโอ๊ยหายใจไม่ออกพี่น้อง เดี๋ยวต้องมาขูดไอ้นี่อีกเยอะเลยเนี่ย นี่ขูดพรม ขูดไอ้ พื้น ที่เขาลากพรมออกไปแล้วก็มันจะมีพวก underlay โอ๊ยเหม็นเหม็นเหม็นพี่น้อง ออกไปก่อนหายใจไม่ออก อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าอยู่ด้านในนี้เขาจะทำ เขาเอา เอาไอ้นี่มาใส่ เนี่ยเห็นไหมไอ้ที่กระจกใสๆ กระจกใสๆนะข้างบนน่ะ เขาเปลี่ยนใหม่ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเอาไม้ที่เป็นไม้ระแนงแบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ย เอาไปใส่ ปิด หลังจากเสร็จแล้วเขาก็จะเอาไอ้เนี่ย scaffolding เนี่ยลงไป ก็เคลียร์เสร็จ เดี๋ยวเราไปดู ไปดูหลังคากัน เสียงนก เสียงนกร้อง นี่ดูท้องฟ้า เหมือนฝนจะมาพี่น้องจ๋าเมฆ หลังคาเขาทำเสร็จแล้วนะคะ หลังคา เหลือแต่รางน้ำ เดี๋ยวต้องใส่รางน้ำอีก ใส่รางน้ำเสร็จก็ เป็นเสร็จพิธี เดี๋ยวเขาก็เอาไอ้นี่ลง เอา นั่งร้านหรือ scaffolding นะคะ เอาลงไป ก็เป็นอันเสร็จเจตุ๋ยก็จะสบายอกสบายใจแล้วพี่น้องตอนนี้ อ้าว เป็นอะไรที่แปลกประหลาดพี่น้องจ๋า เมื่อกี้นี้ก็ เสียงนกร้องดังเจี้ยวเจี้ยวเจี้ยว พอยายตุ๋ยมายืนถ่ายรูป เสียงเงียบเลยพี่น้องจ๋า นี่ลูกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพี่น้องเนี่ย มันคล้ายๆกับลูกพลัมนะ แต่ไม่ใช่พลัมนะ เยอะมาก นี่ เยอะมากๆ หุยเป็นอะไรที่แปลกมากเลยพี่น้อง คือนกเขาคงจะสัญชาตญาณนะ ตอนแรกก็ร้องเสียงดังมากเลยพี่น้องจ๋า พอยายตุ๋ยมายืนถ่ายรูป ยืนถ่ายวิดีโอเขาเงียบ ไปหมดแล้วนะเห็นไหม สงสัยกลัวยายตุ๋ยหรือเปล่า ยายตุ๋ยออกมาจากแฟลตแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ ว่าจะไปเก็บ แบล็คเบอร์รี่อีก แต่ยังมีแดดอยู่ก็เลยขี้เกียจไปแล้วพี่น้องจะกลับบ้านแล้วตอนนี้ยายตุ๋ยรอรถอยู่ รอรถเมล์อยู่นะคะ ตอนนี้ รถเมล์ยังไม่มา เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพามาอัปเดตห้องเช่าอีกนะคะ หลังจากที่ช่างเขาทำเสร็จหรือเกือบเสร็จนะคะ จะพามาดูว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ